ในการแข่งขันฟุตซอล
สวัสดีครับ สวัสดี ผมชื่อสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับเมื่อนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ พฤศจิกายน 2568 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีรัตนะนะครับ อยู่กับทีมงานเครื่องเสียงเวที F1 นะครับ ตอนนี้อาจารย์ไอดินเดินทางมาถึงนะครับ ผมสวัสดีครับอาจารย์ครับไอดินครับ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยของแท้อยู่บ่นี่ครับมึงของแท้บ่
ไปใส่เบิดเหรอวะ
ของแท้บ่ของแท้บ่ว้าย
เมื่อกี้แฮงเต็มอยู่นี่
โอ้ห่านขาดอะไรวันนี้ลอยกระทง
ตาผมคือผม
เดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ้งเทิงเบิ้งเทิงมาชั้นที่สุดครับแล้วจะขึ้นไปแน่วันนี้เป็นงานลอยกระทงครับอำเภอศรีรัตนะนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะรีวิวนะครับ ระบบเครื่องเสียงเวที F1 นะครับ ตอนนี้ปีนี้เราเปลี่ยนแปลงคือเป็นโครงนั่งร้านสีดำนะครับนั่งร้าน5ชั้นนะครับคานไฟสีบอลเหมือนเดิม ชั้นที่ 4 รองรับระบบคอนเสิร์ตนะครับ ตู้ low ของวาเทคครับข้างละ 12 armature ข้างละ 6 นะครับ ตอนนี้เครื่องเสียงเวทีประมาณบ่าย 3นะครับ ตอนนี้ทีมงานไปเซบูเบิร์ตเอามารีวิวนะครับ บันไดขึ้นสองด้านนะครับด้านหลังก็มีนะครับวันนี้เรามี side fill ให้นะครับ ข้างละหนึ่งตู้ แล้วก็ front fill แล้วตู้ front หกใบ จอ LED ไฟแสงสีเต็มพิกัดนะครับ วันนี้พบกับคอนเสิร์ตบิ๊กสุรินทร์นะครับ
ค้าเหล็กพบกับพีทีครับต่อกันนะครับสนุกแน่นอนครับ ในรอบ8ทีมสุดท้ายครับผ่านรอบนี้
นี่ครับโอ้อาจารย์ยิ้มครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดเพิ่นถาเขาหนึ่งได้อหัวหน้าเลยเพิ่นกำลังไปซื้อเค้กอยู่
กันในรอบรองชนะ
หาอาหารมันพออยู่
เข้าไป
ไปถามซื้อเค้กไปถามซื้ออยู่หันท้ายตำบักหุ่งมันสิมี
ที่หนึ่ง
มอนิเตอร์ทั้งหมดก็มันประมาณ 7 ออกนะครับ ชุดนี้เฮาก็วาง power amp บนเวทีนะครับ
ในวันนี้ก็คือนักกีฬา
power amp มิกที่ใช้นะครับ เป็นมิก
เข้มข้นเลยครับ
X32 rack นะครับ เจ้าเดิมนะครับแต่ใช้ State Box
อันดับที่หนึ่ง
Midas DL32 controller 2ตัวนะครับ เป็น Marani DPA 260 APR 2ตัวนะครับ ตัวนี้ขับเสียงกลาง ตัวนี้ขับเสียงเบส
สมัครก็
Power amp SAE ขับกลาง Low Vox V20 ขับเบสครับนะครับมอนิเตอร์
ดูแลนักกีฬาก็
นะครับ จากร้านอุบลสายฟ้านะครับนี่ครับ
ไหนก็เล่นได้ครับ
นะครับ
ขอให้มีแรง
จอ LED ครับ
การโยนลูกในการเคลื่อนที่นิดหน่อยครับ
จากทีมงานเนรมิตกรุ๊ปนะครับ ตอนนี้ไฟยังสีครับจาก SPE นะครับ โคราชโคราช โคราชกันเองเด้อ
ผมจะไม่เหนื่อยครับเจฟองจะเดินไปเดินมา
นะครับ อีกสักครู่ก็จะทดสอบเสียงนะครับ นี่ครับจอ LED ครับไม่ครับจากทีมงาน SRY นะครับเนรมิตกรุ๊ปนะครับ
มีแต่
ขอบคุณ นะครับ เทศบาลตำบลอำเภอ ศรีรัตนะครับจังหวัด ศรีสะเกษนะครับที่ไว้วางใจทีมงานอุบลสายสาว1997เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ ข้างหน้าครับ
กีฬาบอกว่าทีมสองคนมาแค่
บรรยากาศหน้าเวทีครับเมื่อแรงพบกับคอนเสิร์ต บิ๊กสุรินทร์นะครับ นี่ครับ
คนลงไม่ได้นะครับ
บิ๊กสุรินทร์
ทีมสองคนมาสี่คนก็พอนะครับ
เป็นชุดเครื่องเสียงที่น่ารัก บ่ใหญ่เกินไปบ่น้อยเกินไปครับสำหรับ คอนเสิร์ตราคา ถูกๆราคาจะแตะต้องได้นะครับ
ทีม12จะลง
นะครับ ระบบเสียง นะครับนะครับซ้ายขวาสเตอริโอนะครับ นั่งร้าน5ชั้นแรงสีครับ ตอนนี้บ่าย 3นะครับ อันนี้ บริเวณจัดงาน ลอยกระทงนะครับ
ทั้งสองทีมครับ
ตอนนี้อาจารย์ไอดินก็กำลังตั้งห้านขายผ้าว่านี่ อาจจะตั้งห้านแห่งก่อนครับนี่ครับขายแห่งก่อนครับ
ขายอุปกรณ์
โอ้บริการมากครับนี่ว่าบริการอาจารย์ไอดิน โอ้สวัสดีครับอาจารย์ คือเหมือนมีบริการเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในงานครับ มีการมีงานครับติดต่อได้ครับอุบลไซซ่า1997ครับ ราคาไม่แพงดังที่คิดนะครับเดี๋ยวผ่านค่าผ่านขาย ในบริเวณครับเดี๋ยวพาเบิ่งป้ายงานของครับนี่ครับ คืนนี้พบกับคอนเสิร์ต บิ๊กสุรินทร์นะครับ บริเวณเทศบาลสดโอ้ตลาดสด เทศบาลตำบลศรีรัตนะครับ นะครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีด้านหน้าครับ แม่ค้าก็หลายๆ ครับ สนาม ฟุตบอล นะครับ ร้านค้าอุ้ย
นั้นเราบัตรอะไรนี่
เบื้องฟี่บ่ครับ
ตาหลอมเนาะ
ครับนี่ครับอู้ร้านค้า ร้านค้าร้านขายทั้ง หลายครับใครมาคืนนี้นะครับ มาฟังระบบแสงสีเสียงมาเบิ่งระบบแสงสีเสียงครับ อุบลไซซ่า1997ครับ นี่ครับ โอ้ เวทีสวยงามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อุบลสายัณห์ซาวด์ 1997 นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0872513639 0898492775 นะครับ หรือว่า Facebook ผมนะครับ สายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ มีการถ่ายทอดสดผ่านจานดาวเทียมนะครับ เพจ Facebook อุบลสายัณห์ซาวด์ 1997 และก็ชมย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับ สายัณห์ซาวด์ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศทีมงานจอ LED ครับ โอ้ ครับ ร่วมการร่วมงานกันดี จอ LED ครับ โดยอาจารย์เอฟนะครับ นี่ครับ กำลังเฮ็ดว่ากราฟิก มื้อแลงสองจอ อาจารย์คุ้มอยู่จอได้ครับ มื้อแลง
เดี๋ยวนอนเว้นเอาครับผม
โอ้
นอนให้ทีมงานคุ้มเอาครับ
ครับผม โอ้ ขอบคุณอาจารย์เอฟนะครับ มาคุมงานโซนนี้สองจอครับ เดี๋ยวทีมงานจอ LED จากเนโนมิตกรุ๊ปนะครับ หรือว่า SRY ครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วช่องนี้นะครับ สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ เป็น ต่อไปเราจะถ่ายทุกวันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีงานครับ งานนี้ก็ขอบคุณนะครับ สำนักงาน JO ธุรกิจบันเทิง และก็เสี่ยบุ๊เมืองเพชรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ